สวัสดีครับ ผมเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้โอ้โหไดโนเสาร์ของเราวันนี้ทำอะไร ไดโนเสาร์ของเราโดนรถล้อมเต็มไปหมดเลยนะครับ วันนี้ ให้ตายสิพวกรถพวกนี้มาทำอะไรกันที่นี่ โอ้ยโดนล้อมอ่ะทำไงอ่ะที่นี่จ้า เดี๋ยวเจ้าเจอข้านี่เจอไดโนเสาร์ เหยียบไปเลยเหยียบไปเลยโอ้โหรถโดนรถล้อมเต็มไปหมดเลยนะฮะมีรถอะไรมั่ง เจ้าไดโนเสาร์โอ้โหจะกินรถไปแล้วนะครับหักตกทางตั้มไปเลยไป เจ้าไดโนเสาร์ โดนไดโนเสาร์ไล่เหยียบรถเต็มไปหมดเลยนะฮะ โดนเหยียบย่ำไปแล้ว รถวิ่งชนไปเลย โอ้เหยียบเละไปหมดเลยสองตัวโดนบุกแล้วโดนไดโนเสาร์บุกแล้วนะฮะวันนี้ เหยียบเละนี่อะไรนะฮะ แล้ว รถเยอะมากเลยครับ เจ้าไดโนเสาร์ มาอีกแล้วนะฮะ เอามาอีกตัวแล้วตอนนี้ ไดโนเสาร์ก็เยอะเกิน ยี่ เราทำอะไร ไปแล้ว ไดโนซอรัส เหมือนรถจะล้อมไว้ไม่ให้ไปไหนนะฮะ เหมือนรถจะล้อมไว้ไม่ให้ไปไหน ล้อมจับไดโนเสาร์ อุ้ยดูน โอเคครับโอเคนะครับสวัสดีครับไว้แค่นี้นะครับ